สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอบเต็นท์นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปรีวิวที่เพื่อนๆหลายคนถามมาเพราะว่าเราลงเต็นท์ตัวนี้ไปแล้วก็หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาเลยว่ารอรีวิวนะคะ เราก็เลยต้องเร่งทำให้เพื่อนๆเลยค่ะ รอบนี้ก็คือเป็นเต็นท์หลังคาตัวข้างบนนี้นะคะ ก็คือยี่ห้อ FON เนาะเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็จะมารีวิวบอกครบจบเหมือนเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้คลิปเดียวกับขอบเต็นท์นะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการกางให้ดูนะคะ แล้วก็บอกสเปคทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะโอเคไหม พอเพื่อนๆได้ที่จอดของเพื่อนๆเหมาะๆแล้วนะ อย่าลืมว่าเราเอาบันไดของตัวเองไปติดตั้งมาไว้ฝั่งไหน ฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งนั่งข้างคนขับนะคะ ก็คือของบุ๋มมาบุ๋มเลือกที่จะเอาบันไดอะลงขึ้นลงฝั่งคนขับนะคะ เพื่อนๆก็เลยจะหันประมาณนี้แล้วก็จะไปขึ้นฝั่งนู้น แล้วก็จะนั่งชิลกันฝั่งนี้ประมาณนี้ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เพื่อนๆเราจะมาปลดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนอะไม่ใช่ที่ไม่ใช่ฝั่งบันไดนะคะ จะต้องปลดอันนี้ออกก่อนเนาะมาก็ค่อยๆปลดไป ค่อยๆวางนะคะเพราะเดี๋ยวกระแทกรถ อ่าเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวไปอีกฝั่ง อันนี้ก็จะอีก สองจุดนะคะ ปลดออกสี่จุดเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะผลักอันนี้ขึ้นไป ป๊าบ ประมาณนี้ จะจับเชือกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการโยนเชือกต้องใช้แรงนิดนึงนะเพื่อนมันสูงนะโยนเชือกไปฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะปลายเชือกเขาจะเป็นเหมือนวัสดุแบบเหมือนเป็นยางๆ นิดนึงนะคะแล้วก็เชือกเท่ๆแบบนี้เลยเขียนว่าฝน Force of Nature นะคะ มาเดี๋ยวเราโยนแล้วนะ เหมือนไม่ไปเลยพอโยนมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คือต้องให้มันสุดลงมาขนาดนี้เลยนะถัดมาเราก็หาบันไดนะคะบันไดเราอยู่ไหนส่วนใหญ่บันไดมันจะอยู่อยู่ข้างนี้ชั้นหนึ่งนะคะแล้วเราดึงบันไดออกมา ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราใช้งานมาแล้วเนาะไม่งั้นเธอเหมือนตอนแรกเราต้องประกอบบันไดทีหลังใช่ปะเออนี่เราดึงบันไดมาก่อนให้สุด โอเค หลังจากนั้นกดลงอย่างนี้ อึ๊บ อ่าง่ายมากเพื่อนๆอ่าทีนี้เราปรับบันไดนะคะ บันไดเราก็ปรับให้มัน ชันหน่อยอ่ะเพื่อนๆพอไหม ทรงนี้คือข้อได้เปรียบพอดึงออกมาปุ๊บทรงมันสวยเลยนะคะจริงๆไม่ต้องเกี่ยวเสาอันนี้ก็ได้นะคะแต่มันก็จะแบบปกๆตรงนั้นหน่อยแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเพื่อนๆเห็นไหมคือรุ่นนี้ก็คือ FON Ultra Force นะคะตัวนี้มันจะเหมือนว่ากางออโต้เนาะคิดว่าการเกี่ยวอันเนี้ยถ้ามันยิ่งเกี่ยวเยอะมันยิ่งรู้สึกว่ามันเราต้องเอื้อมเยอะอะค่ะแต่เพื่อความสวยงามยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเกี่ยวไอ้เสาตัวนี้ข้างบนกันค่ะ โอเค พอขึ้นมาเพื่อนจะเห็นมันเป็นประตู แล้วก็มุ้งนะคะเดี๋ยวเราม้วนไอตัวทึบขึ้นก่อน เพื่อความ ไม่เกะกะ ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างแรกนะคะมันก็จะมีมุ้งนะคะก็ถี่พอสมควรนะมดอะไรพวกนี้แมลงเข้าไม่ได้นะคะแล้วก็จะเป็นตัวผ้าทึบตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเกี่ยวอันนี้ก่อน ลักษณะเวลาการเกี่ยวนะคะเพื่อนๆก็คือเราคว่ำลงแบบนี้เนาะก็จะต่อกับไอตัวหัวน็อตตรงนี้เนี่ยแหละเนี่ยค่ะตรงนี้เลยเสียบมันเข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อย อันนี้นั่งให้มันมั่นเนาะแล้วก็ เกี่ยวปุ๊บเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวทำอีกฝั่ง โอเคค่ะเรียบร้อย นี่ก็คือภายในนะคะเพื่อนๆของเต็นท์หลังคา มันก็จะไซส์เนี้ยเป็นไซส์ หนึ่งจุดหก นะคะเพื่อนๆมันก็จะได้นอนนอนได้สองคนละค่ะพอดีพอดีแล้วก็มีมีที่ให้แบบว่ากลิ้งพลิกไปพลิกมาได้นะคะนี่ผมเนี่ยพอนั่งแล้วสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะข้างบนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่ฟุตหนึ่งไหม เกินไหม
สี่สิบเซน
เออโอเคอยู่นะแบบไม่ได้รู้สึกแบบเตี้ยอุดอู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคอยู่คนที่สูงกว่านี้ก็ได้ค่ะใช้งานได้นะคะอ่าเรามาดูข้างในเขาให้อะไรมาบ้างที่นอนก่อนเลยนะคะสำคัญสำคัญตรงที่ว่าเขาให้ที่นอนมาด้วยนะคะเต็นท์หลังคาเขาจะมีที่นอนมาให้ตัวนี้เป็นที่นอน memory foam ของเราหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ลายตารางสีดำสวยงามมากตอนแรกนึกว่าจะได้สีเทาเออสีดำดีงามนะคะแล้วข้างล่างเขาก็บุด้วยเหมือนเป็นผ้าออกฟอร์ดนะคะก็คือพวกกันน้ำกันอะไรพวกนี้ได้จากด้านล่างหนาประมาณหกเซนเนาะ
อืม
อืมประมาณนั้นนะคะก็หนาอยู่ใช้ได้อะนอนมาแบบไม่ได้รู้สึกแบบว่าแข็งอะไรขนาดนั้นนะคะโอเคเลย
นอนบ้าน
ใช่ใช่สบายมากหมอนไม่ได้แถมมาค่ะอันนี้เรามาวางไว้ <laughs> ใช้หมอนบ้านกันเลยทีเดียวนะคะเต็มๆเลยก็คือกะจะเก็บไว้ในนี้เลยจุดแขวนชอบมากตรงนี้เขามีมาให้คนละอันนะคะก็คือเป็นผ้าตัวเดียวกับตัวเต็นท์เนี่ยแหละมีสองสองฝั่งนะคะฝั่งนี้ไว้ใส่ของของของใครของมันได้เลยของส่วนตัวโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้เลยพระเพิ่มมีพระด้วยด้านบน
ด้านเออด้านบนเขาเขาเหมือนว่า ปูกำมะหยี่อ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เหมือนซับซับเออ
เอออันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าไงเป็นตัวครอบเป็นฝาครอบนะคะใช่แต่เขามีบุเป็นเป็นผ้าเหมือนซับ
เป็นพลาสติก กันร้อนอีกชั้นหนึ่ง
กันร้อนกันอะไรได้นะคะเนี่ยมันจะนุ่มๆนุ่มๆด้วยเพื่อนๆโอเคเลยตรงนี้นะคะตรงบนหัวเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนซันรูฟ <laughs> เรียกซันรูฟได้ไหมไว้ดูจริงๆมันดูอะไรไม่ได้เพราะว่ามันทึบนะคะเพราะว่าเป็นไฟชีตคุมนะคะเพื่อนๆก็เหมือนไว้ระบายอากาศเพราะเพื่อนๆเปิดไปเนี่ย เนี่ย พอเปิดไปมันก็จะเป็นมุ้งแล้วก็เปิดมุ้งได้อีกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเปิดไว้เพื่อให้แบบระบายอากาศเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆเออแล้วเราก็ม้วนเก็บได้อ่าก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ในตัวเลยนะคะตัวนี้มันจะมีสองเส้นภายในหนึ่งเส้นนะคะเพื่อนๆตรงนี้ปลายสายมันจะอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะแล้วก็ก็จะนี่ ลากยาวตรงนี้เลยนะคะตัวนี้ต่อ power bank ปกติได้เลยนะคะ power bank ที่เราใช้ทั่วไปได้เลยอันนี้ผมต่อไว้แล้วนะคะสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะคะแล้วก็เพิ่มแสงลดแสงแล้วก็เปลี่ยนสีเนาะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนี่สว่าง นี่ปิดอ่าแล้วก็มีเปลี่ยนสีได้ด้วยนี่สี warm light สีขาวนะคะแล้วก็สีผสม อืมนี่นี่เพิ่มแสงได้อันนี้น่าจะสุดละ แล้วก็หลีได้ ด้านหลังหัวนอนตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างอีกจุดหนึ่งเพื่อนๆนี่เปิดออกมานะคะ อืมเป็นมุ้ง ซิปก็เปิดได้อีกนะ เออ ตรงนี้ก็ชอบเปิดไว้นะพอเปิดแล้วมันสวยดี <laughs> มันระบายอากาศดีด้วยค่ะลมเข้าทางหัวเนาะจะได้ไม่ร้อนพอเพื่อนเข้ามาเพื่อนจะเห็นตัวเนี้ยมันเป็นคานที่เวลาเปิดขึ้นมามันก็จะฟ้าบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่อนข้างแข็งแรงนะเป็นเป็นตัวค้ำเต็นท์ให้แบบเซนเป็นทรงสวยๆอย่างนี้เลย แข็งแรงอยู่นะแล้วก็จะโค้งมาฝั่งนี้เลย ตะขงตะเข็บการเย็บเขาใช้ได้เลยนะเคลือบกันน้ำมาโอเคเลยเราออกมาสองทริปเนี่ยคือ <laughs> เจอฝนสองทริปเลย เมื่อกี้ที่เอาให้ดูก็คือตัวพื้นนะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะอลูมิเนียมรังผึ้งหนา สองจุดสองจุดห้า สองจุดห้า มิลนะคะตัวพื้นตัวนี้นะคะแล้วก็ไล่มาก็จะเป็นตัวผ้าตัวเต็นท์นะคะผ้าตัวเต็นท์ตัวนี้เป็นผ้า ripstop ลายตารางนะคะกันน้ำ สามพัน มิลลิเมตรนะคะแล้วก็ทนต่อการฉีกขาดด้วยกัน ยู วี ยู วี ห้าสิบด้วยนะคะตัวนี้ที่เขาที่เขาแจ้งมานะประมาณนี้ค่ะตัวข้างบนนะคะเพื่อนๆเนี่ยไอตัวที่ครอบเป็นเหมือนผ้า flysheet แล้วเนาะก็คือเป็นผ้าออกฟอร์ด สี่สองศูนย์ ดี ตัวนี้ก็กันน้ำได้ สามพัน มิลลิเมตรเหมือนกันค่ะแล้วก็กัน ยู วี ได้ห้าสิบบวกเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆต่อมาก็จะมีตัวไอ้ cover ตัวนี้นะคะเป็น เอ บี เอส นะคะวัสดุ เอ บี เอส หนาอยู่ที่ประมาณห้ามิลนะคะเพื่อนๆตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยใช้ได้ตัวบันไดนะคะเพื่อนๆก็วัสดุทำจากอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะคะสีดำสวยงามนะคะขั้นเยอะแล้วก็ยาวสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสาม เมตรเลยค่ะ ไฟ แอล อี ดี อีกเส้นหนึ่งที่เขาให้มานะคะก็อยู่ด้านหน้านี้นี่นี่นี่สายมันอยู่ตรงนี้ สายมันอยู่ข้างในนี้นะคะเราเก็บไว้ในนี้นี่ ตัวนี้ก็นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ยาวๆไปถ้าเปิดก็จะให้แสงสว่างได้ดีแล้วก็กระเป๋าตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์แหละที่เขาบอกว่าไว้ใส่รองเท้าใช่ไหมเออแต่เราก็ถอดไว้ข้างล่างนะคะแต่จริงๆเขาไว้เป็นสำหรับแบบกระเป๋าใส่รองเท้าก็จะมีอยู่สองฝั่งนะคะวัสดุก็ค่อนข้างดีแข็งแรงด้านล่างเป็นผ้าตะข่ายนะคะระบายอากาศด้วยใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิพอเทียบกับหน้านะคะอย่างที่บอกตัวนี้เป็น FON ขนาด หนึ่งจุดหก Ultra Force นะคะเพื่อนๆ หนึ่งจุดหก มันก็จะแปลว่ากว้างอยู่ที่เมตรหกสิบนะคะก็คือเหมือนขนาดที่นอนห้าฟุตได้ไหมเอาที่นอนแบบที่นอน Camping ห้าฟุตอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่ายาวมาตรงนี้อยู่ที่สองเมตรนะคะแล้วก็สูงเมื่อกี้ที่เข้าไปนั่งนะคะสเปคเขาเคลมมาว่าอยู่ที่เมตรสิบนะคะเพื่อนๆน้ำหนักทั้งหมดของเต็นท์ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะคะยังไม่ได้รวมไอ้คานที่เราติดตั้งเพิ่มนะเออเพราะว่ารถพวกนี้มันก็ต้องติดตั้งคานเพิ่มอยู่แล้วนะคะแต่ว่าน้ำหนักตัวเต็นท์เน็ตเน็ตเลยอะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมก็ ด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกว่าเต็นท์หลังคาแบบเป็นเต็นท์หลังแข็งเนาะอืมมันก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าพวกเต็นท์หลังอ่อนทั่วไปนะคะแต่ก็จะได้พวกความทนทานแล้วก็ความทนทานต่อความร้อนความทนทานต่อฝนนะคะแล้วก็การเก็บที่ง่ายมากกว่าหลังอ่อนนะคะส่วนขนาดจัดเก็บนะคะเพื่อนๆก็ถ้าสังเกตเนี่ย มันจะต้องพับเข้าไปนะคะพอพับเข้าไปเนี่ยแน่นอนค่ะ ความมีความกว้างเมตรหกสิบมันยังคงอยู่เท่าเดิมนะคะแต่ว่ามันก็จะสั้นมาจากสองเมตรก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณอ่าเมตรสามสิบนะคะเพื่อนๆก็หนาเนี่ยหนาความหนาอยู่ที่ประมาณฟุตหนึ่งนะคะหรือว่าประมาณสามสิบเซนอันนี้เราติดตั้งอยู่บนคานยี่ห้อ พี เอ็ม พี นะคะเพื่อนๆก็เขาเคลมมาว่าค่อนข้างแข็งแรงนะคะกว่าตลาดทั่วไปเนาะก็เดี๋ยวถัดไปนะคะเพื่อนๆเรามีตัว option เสริมเป็นผ้าต่อหน้านะคะเรายังไม่เคยติดเหมือนกันก็เดี๋ยวจะลองติดดูแล้วก็ลองถ่ายเพื่อนๆดูนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะซื้อเพิ่มจากราคาเต็นท์อีกนะคะ อ๋อมันเป็นแบบเป็นซีปเออต่อแบบนั้นเลยง่าย นี่ลองครั้งแรกเลยนะคะ น่าจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในไหมตัวอ่ะเดี๋ยวเขาช่วย โอเคแต่พอติดแล้วมันก็อยู่แล้วนะ
อืมนั่นแหละอ่ะแล้วรูด
อ่ะ เดี๋ยวพึ่งนะ อ่ะไป เออง่ายนึกว่าจะยาก เพราะตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าจะติดยังไง
แสดงมันมีผ้าต่อแบบที่เป็นผ้าต่อล่างอย่างเงี้ยที่มันไม่คุมบนด้วย
ใช่เป็นเขาเขาเรียกว่าใช่เหมือนเหมือนมีเหมือนจะมี เฮ้ย
เออ
ผ้าอะไรวะเนี่ย ก็คล้ายกันนะ ออกฟอร์ดแหละแต่ว่ากี่ดีก็ไม่รู้ ดูแล้วเสาน่าจะต้องตั้งตรงกับอันเนี้ย ตรงกับเต็นท์ อืมแจ๋วเลยเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆกางตัวผ้าต่อหน้าเสริมเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะย้ำอีกรอบว่าตัวนี้เป็น option เสริมเพื่อนๆจะต้องซื้อเพิ่มนะคะตัวนี้ตัวนี้เราใช้เสาสองต้นหรือเพื่อนจะใช้เสาสี่ต้นก็ได้อย่างที่บอกนะคะเทคนิคมันเหมือนว่าเสาคู่หน้ามันจะต้องตรงกับตัวเต็นท์เราพอดีนะคะตัวเสาเต็นท์หลังคาเราพอดีนะคะมันก็จะได้แบบไม่บิดเบี้ยวก็จะได้ทรงมาประมาณนี้ผมว่ามันใช้งานได้โอเคนะเพราะว่าดูจากพื้นที่แล้วก็ได้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบว่าไม่ได้ติดออนนิ่งก็เลือกที่จะเป็นซื้อตัวผ้าต่อหน้าเสริมก็ค่อนข้างครอบคลุมอยู่นะคะแต่มันอาจจะดูแบบดูใหญ่อลังการเนาะเออถ่ายรูปออกมามันอาจจะดูแบบว่าอุ้ยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าผมว่ามันก็ใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็เวลาเราขึ้นขึ้นขึ้นบันไดอะค่ะเพื่อนๆมันก็จะเหมือนแบบถ้าฝนมันตกก็จะแบบไม่เปียกฝนอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็ขึ้นผ่านตรงนี้ได้เลยประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวเต็นท์หลังคาของเรานะคะยี่ห้อ FON Ultraforce นะคะ หนึ่งจุดหก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะนะคะแล้วก็ถ้าชอบพวกเราหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆหรือว่าคนที่ อยากจะลองมาใช้เต็นท์หลังคานะคะลองดูรุ่นนี้ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ฝากติดตามพวกเราขอบเต็นท์ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะถ้าชอบการรีวิวการ Camping การไปรีวิวลานกางเต็นท์การรีวิวอุปกรณ์ Camping นะคะพวกเราก็ทำเกี่ยวกับพวกนี้นะคะทั้งหมดเลยสำหรับเพื่อนๆที่แบบเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะโอเคค่ะถ้ายังไงก็ผมฝากคลิปนี้ด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคลิปหน้าๆแล้วก็คลิปที่ผ่านมาด้วยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ประมาณนี้ละค่ะบ๊ายบาย